กรรมใดๆก็ตาม ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้คู่กรรมคู่เวรทั้งหลาย โปรดจงยกโทษเป็นอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้า เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าตลอดกาลนานเทอญ
จงรู้สึกโชคดี กับทุกๆเช้าที่ยังหายใจอยู่ และก้าวผ่านช่วงเวลาที่โหดร้าย ไปอย่างรู้คุณค่า ไม่จำเป็นจะต้องลืมช่วงเวลาที่แสนโหดร้าย เพราะนั่นคือปุ๋ยชั้นดีของชีวิต เก็บมันไว้ เป็นแรงบันดาลใจ เพื่อกระตุ้นให้เรา บอกกับตัวเองว่า จงอย่ายอมแพ้กับอะไรง่ายๆ
นุชเชื่อว่าพระพุทธศาสนาเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนจริงๆค่ะ
สี่คนค่ะ สี่คนพอ ไม่ต้องมาเยอะ